และฝนวรรณิสาเจริญสุข ในรายการคู่หูคู่เฮลบาย Samitivej ศรีนครินทร์ค่ะ
คู่หูคู่เฮลบาย Samitivej ศรีนครินทร์ค่ะ รายการที่จะไขปัญหาเรื่องสุขภาพ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ฝนก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อค่ะ เป็นความเข้าใจของคนสมัยก่อนนะคะเคซี่
เรื่องอะไรคะฝน
ก็ที่เขาชอบบอกกันนะคะว่าการเลี้ยงลูกให้อ้วนจ้ำม่ำเข้าไว้เนี่ยก็จะทำให้เด็กดูน่ารักแล้วก็ยังดูเหมือนกับสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันไม่จริงเหรอคะฝน เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเราต้องขุนให้อ้วนๆจ้ำม่ำเอาไว้ เพราะว่าอีกไม่นานเด็กก็ตัวยืดแล้วอะ
เรื่องตรงนี้นะคะ ฝนก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะวันนี้นะคะ ฝนก็เลยนัดกับคุณหมอเพื่อที่จะมาไขปัญหาข้อสงสัยตรงนี้เพราะฝนก็อยากทราบข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไงกันแน่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังมีอีกหลายบ้านที่ยังเข้าใจไม่ตรงกันอยู่เยอะเลยอะค่ะ
ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพบคุณหมอนะคะ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของคนอื่นๆดูกันดีกว่า ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไร กับการเลี้ยงลูกให้อ้วนๆจ้ำม่ำดีหรือไม่ดีอย่างไรค่ะ
งั้นเราไปถามความคิดเห็นกันที่เดินนายพระราม 9กันเลยค่ะ
ถ้าเป็นเด็กที่เพิ่งเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ถ้าเหมือนกับเด็กที่เริ่มเจริญวัยอย่างเงี้ยผมว่ามันแฝงมาด้วยโรคอะครับเพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้มันก็อย่างคอเลสเตอรอลอย่างเงี้ยมันก็มีตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ก็ไม่น่าจะดีอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งอ้วนกระเพาะน้องก็จะยิ่งกินเยอะกินเยอะขึ้นไปเรื่อยๆค่ะแล้วพอตอนโตไปอะมันก็จะเหมือนกลายเป็นกระเพาะข้างหรือเปล่ามันก็จะไม่หายด้วย
จริงๆ ถ้าอ้วนไปมันเกิน range มาตรฐานของมันอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ไม่ดี คืออยู่ในมาตรฐานดีกว่า เอาให้เด็กแข็งแรงดีกว่าค่ะ
ผมว่าไม่มีถูกผิดนะครับ แต่ถ้าเห็นด้วยนี่คือว่าการกินของเด็กขึ้นอยู่กับเด็กมากกว่า ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของเขาเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เกี่ยวกับเรื่องโรคอ้วน ก็ถ้าห้ามไว้ก็ดี แต่ถ้าสมมุติว่าในโครงสร้างของครอบครัวเขาเนี่ยเป็นคนที่อ้วนอยู่แล้วเนี่ย สิ่งตรงนี้ผมว่าไม่สำคัญ เพราะตอนโตเนี่ยเราสามารถมีคอร์สหรือว่า เกี่ยวกับการออกกำลังกายที่ถูกวิธีฮะผมว่าสุขภาพร่างกายมันจะได้แข็งแรงฮะถ้าเด็กอ้วนนะครับ
แต่ตอนนี้ก็คือเบรกเพราะว่ารู้แล้วล่ะว่ามันอ้วนมากไม่ดีจะทำให้เป็นโรค มีโรคเยอะอะค่ะ เกี่ยวกับในตัวของเด็กอะค่ะเพราะคุณหมอก็เตือน
เอาจากตัวเองเลยนะพี่ว่าไม่ถูก ตอนเล็กๆพี่ก็อยากจะให้ลูกอ้วนจ้ำม่ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวนี้เขาเลยกลายเป็นเด็กอ้วน ซึ่งพอมาวัยรุ่นเขาก็ไม่อยากอ้วน พี่ก็ต้องพยายามหาวิธีลดน้ำหนักแล้วตอนเนี้ย
น่ารักก็น่ารักนะคะ แต่มันไม่ใช่ไม่ควรที่จะเลี้ยงให้อ้วนอย่างเดียวอะนะคะ ต้องดูสุขภาพก็ด้วยว่าแข็งแรงหรือเปล่าอะค่ะ
อ้วนเกินไปมันก็ทำให้แบบ ใช่ค่ะ พอดีพอดีดีกว่า
อ้วนนี่คือก็ต้องอ้วนไม่เกินไปอะค่ะหมายถึงอ้วนต้องแข็งแรงด้วยไม่ใช่อ้วนจนแบบกลายเป็นเด็กเป็นโรคอ้วนมันก็จะทำให้เกิดโรคตามมาเยอะอย่างนั้นนะคะ
ส่วนตัวผมไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะเพราะว่าการอ้วนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะมันก็แสดงให้เห็นถึงสุขภาพที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ถึงแม้ว่าเด็กตัวอ้วนๆจะดูน่ารักจะดู ผู้ใหญ่หลายคนอาจจะมองว่าน่ารักนะฮะแต่ว่ามันน่าจะแฝงมาด้วยโรคภายในมากกว่าอาจจะเป็นบ่อเกิดของโรคที่อาจจะร้ายแรงมากในอนาคตก็ได้
ถ้าถามตัวจ๋าเองเนี่ยจะคิดว่าถ้าเด็กอ้วนเนี่ยมันก็ไม่ดีนะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจเป็นโรคทางเดินหายใจ แต่ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงเขายังไง เพราะว่าอายุก็ไม่ใช่ว่าเราจะมากหรือจะน้อยเพราะ28 นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วที่จะมีครอบครัว แต่เนี้ยคือก็ให้น้องทานนมแม่ตลอดนะ ก็ไม่คิดว่าน้องจะตัวใหญ่ขนาดนี้ แต่เราก็บำรุงในการกินอาหารให้ครบ5หมู่
คิดว่าไม่ดีอะค่ะ เอาแค่แบบสมบูรณ์พอสมควรไม่ถึงกับอ้วนมากทำให้รู้สึกว่าเวลาอ้วนมากจะรู้สึกอึดอัดนะแล้วก็จะพัฒนาการเขาจะไม่ค่อยเจริญเต็มที่ยังไงไม่ทราบอย่างเงี้ย
คือถ้าอ้วนเกินไปอ่ะเกินเกณฑ์อาจจะกลายเป็นโรคอ้วนต่อไปในอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นเอาให้อยู่ในเกณฑ์ไม่เกินพอดีดีกว่า ที่คิดว่าเกินอะไรอย่างเงี้ยก็ควรปรึกษาแพทย์ดีกว่านะฮะ
จริงๆเป็นข้อเสียนะคะ เพราะว่าหนึ่งเด็กที่เลี้ยงแบบนี้ก็คือเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วน หรือว่าโรคอื่นๆ ที่เป็นโรคแทรกซ้อนตามมา
ไม่จริงค่ะ ไม่จริง ค่ะเด็กนะคะจะสุขภาพดีได้จะแข็งแรงได้ ก็อยู่ที่การเลี้ยงดูของพ่อแม่นะคะ อยู่ที่อาหารการกิน การให้เด็กออกกำลังกายค่ะ
คือตอนนี้เด็กถ้าเกิดอ้วนเกินไปมันจะมีผลกับตอนที่เขาโตขึ้น เพราะว่าการกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยคือลักษณะนิสัยเนี่ยมันจะติดจนโตแล้วถ้าเกิดเขาอ้วนตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยการที่จะไปลดคิดว่าตอนโตเดี๋ยวก็ผอมเองมันค่อนข้างจะยากอะค่ะ
อ๋อไม่จริงนะคะแล้วก็คิดว่าไม่จำเป็นว่าต้องอ้วนแต่ขอให้สุขภาพแข็งแรงให้แกกินแบบอาหารแบบถูกครบถูกลักษณะแล้วก็ครบหมวดหมู่ไม่ใช่ว่าอ้วนบางทีเด็กมันกินแต่น้ำตาลกินแป้งอะไรเงี้ยเด็กก็อ้วนได้แต่ถามว่าพี่ว่ามันไม่เชื่อข้อนี้คิดว่าการกินให้มันอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักของเด็กตามแต่ละช่วงวัยน่าจะดีที่สุดอะค่ะ
ไม่น่าจะดีนะคะเพราะคนอ้วนน่าจะมีโรคเยอะ ไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงพอดีพอดีดีกว่า
ไม่ดีค่ะ ก็คือเลี้ยงให้เขาแค่สมบูรณ์ ปกติ แต่ถ้าอ้วนไปนี่ก็จะเป็นโรคต่างๆได้
ไม่ดีค่ะ เพราะว่า ก็เดี๋ยวนี้ก็คือแบบอาหารที่มันคอเลสเตอรอลก็ค่อนข้างเยอะน้ำตาลก็ค่อนข้างเยอะแบบเนี้ยค่ะคือก็เน้นอาหารที่มีประโยชน์ให้ลูกดีกว่าเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพอคือตอนเด็กๆอาจจะดูน่ารักใช่ไหมคะแต่พอโตขึ้นอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องที่แบบน้ำหนักเกินอ้วนอะไรพวกนี้แล้วมันก็มีโรคแบบโรคหัวใจอะไรโรคแทรกซ้อนขึ้นมาอีกคอเลสเตอรอลสูงอีกแบบเนี้ยค่ะ
จริงๆคิดว่าน่าจะเลี้ยงในปริมาณที่พอเหมาะพอควรเพราะว่าการที่เด็กอ้วนเกินไปก็ไม่ดีอีกหน่อยเด็กอาจจะเป็นโรคเบาหวานหรือว่าโรคแทรกซ้อนได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็คือเลี้ยงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานจะดีกว่า
ต้องดูว่าส่วนสูงเขากับน้ำหนักเขาเนี่ยเหมาะสมกันไหมถ้าเขาสูงแล้วตัวอ้วนนิดนึงก็ยังโอเคแต่ว่า โดยปกติแล้วเด็กที่อ้วนมากก็มักจะมีโรคอย่างอื่นตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่น่าจะดี
อ๋อ ถ้าเด็กอ้วนไม่ดีอยู่แล้วครับเพราะว่ามันต่อไปก็จะมีปัญหาในภายหลัง
เด็กบางคนอ้วนน่ะคิดว่าไม่น่าจะแบบมีส่วนที่ทำให้ดูเหมือนแบบว่าเอ้ยอ้วนกินเก่งสุขภาพดีไม่ใช่แต่ว่าความโรคอ้วนน่ะ ก็จะตามมาที่หลังได้เหมือนกันจริงๆแล้วคือเลี้ยงให้เขาแข็งแรงดีกว่าไม่ต้องแบบเลี้ยงให้ถึงขั้นแบบว่าแบบอ้วนมากอะไรอย่างนี้
ไม่ดีค่ะ เดี๋ยวนี้เด็กเป็นโรคอ้วนกันเยอะ พ่อแม่สมัยก่อนเนี่ยจะเข้าใจว่าการเลี้ยงลูกให้จ้ำม่ำคือเด็กน่ารัก แล้วก็เหมือนแบบเป็นคนมีอันจะกิน แต่จริงๆแล้วมันไม่ถูกอะค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กเป็นโรคทั้งโรคเบาหวานโรคอ้วน เพราะว่าเด็กสมัยใหม่อะชอบทานพวกจังฟู้ด ไก่ทอดพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เขาจะไม่ทานเลยน้ำอัดลมก็ไม่ให้ทานค่ะ
กำลังดีอะค่ะ เพราะว่าอ้วนไปจะเป็นโรคอ้วนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไขมันจะเยอะไปเดี๋ยวเป็นเบาหวานตามมาเดี๋ยวเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาตรฐานดีกว่าอ้วนจ้ำม่ำไปอาจจะเป็นอันตรายโรคอาจจะเยอะตามมาก็ได้เด็ก
เมื่อก่อนเคยคิดว่า ถ้าเลี้ยงลูกเนี่ยจะต้องให้อ้วนๆจะได้ดูน่ารัก แต่ ทุกวันนี้เนี่ยพอได้มีประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกจริงแล้วได้พบคุณหมอเนี่ยก็ทำให้รู้ว่า ให้เด็กเขา คือน้ำหนักตามเกณฑ์เนี่ยจะดูเหมือนผอมในความรู้สึกของคนทั่วไปอ่ะแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคือเน้นที่ว่าแข็งแรงอ่ะไม่จำเป็นต้องอ้วนเพราะถ้าอ้วนเนี่ยรู้สึกว่าจะทำให้เด็กไม่แข็งแรง
คุณหมอคะแล้วกลไกสำหรับโรคอ้วนเนี่ยนะคะในเด็กกับในผู้ใหญ่นี่เหมือนกันไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกันนะคะคือเกิดจากการที่เรากินเกินกว่าที่ร่างกายใช้ไปนะคะก็จะมีพลังงานสะสมซึ่งจะเปลี่ยนไปเป็นไขมันเมื่อสะสมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันเรื่อยๆสะสมขึ้นจนกลายเป็นภาวะอ้วนค่ะ
กลับมาพบกับรายการคู่หูคู่เฮลบาย Samitivej ศรีนครินทร์กันต่อนะคะ
เมื่อช่วงที่แล้วนะคะ เราก็ได้ไปสอบถามความคิดเห็นของหลาย ๆ ท่านกันมาแล้วนะคะ ว่าการเลี้ยงลูกให้อ้วนจ้ำม่ำเข้าไว้เนี่ยดีจริงหรือไม่ค่ะ
ค่ะ และคุณหมอที่จะมาตอบเรื่องนี้ได้ก็อยู่กับเราแล้วนะคะ ขอเชิญคุณหมอค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณหมอ ค่ะ และตอนนี้นะคะ แพทย์หญิงอรนันท์วงศ์พยัตกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่อมไร้ท่อโรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ก็อยู่กับเราแล้วนะคะ
คุณหมอคะฝนมีคำถามอะค่ะ คือมีความเชื่อนะคะที่เขาบอกว่าการที่เราเลี้ยงเด็กให้อ้วนเข้าไว้เนี่ย ก็จะทำให้เด็กเนี่ยดูน่ารัก แล้วก็ดูเหมือนสุขภาพดี อันนี้เป็นความเชื่อที่ถูกต้องไหมคะ
ก็คือคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าเด็กอ้วนจ้ำม่ำเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารัก แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเด็กที่อ้วนทุกคนต้องมีสุขภาพดีเสมอไปค่ะ
ค่ะแล้วเด็กอ้วนแค่ไหนถึงจะอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าไม่ดีคะ
ก็คืออ้วนเกินกว่า น้ำหนักที่ควรจะเป็นตามส่วนสูงแล้วก็อายุนั้นๆของเด็กค่ะ
แล้วอยากทราบอะค่ะว่าอย่างเด็กบางคนเนี่ยคือเวลาเราเห็นเราจะบอกว่าอุ๊ยอ้วนอ้วนพอไปจับเนื้อปุ๊บผู้ใหญ่บางคนจะบอกอุ๊ยเนื้อเหลวเนี่ยแสดงว่าเป็นโรคอ้วนแต่บางคนพอจับปุ๊บจะแน่นๆเงี้ยเขาบอกอุ๊ยอย่างเงี้ยไม่อ้วนแต่เป็นกล้ามเนื้อมันจริงไหมคะตรงนี้
เนื้อแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จริงค่ะไม่ว่าเนื้อเหลวเนื้อแน่นแต่ถ้าเกิดอ้วนก็คืออ้วนเพียงแต่ว่าปริมาณไขมันจะมากน้อยต่างกันเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อค่ะ
อ๋อ แล้วอย่างปัจจุบันน่ะค่ะเด็กที่อ้วนน่ะค่ะแล้วป่วยอะค่ะอาจจะมีเยอะแยะค่ะตอนปัจจุบันตอนเนี้ยเนี่ยคือมีอัตราเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงอย่างไรบ้างคะที่คุณหมอรักษามา
ค่ะในปัจจุบันประเทศไทยนะคะจะพบอัตราเด็กอ้วนประมาณ 10-15% ต่อปีนะคะซึ่งแนวโน้มที่พบเด็กอ้วนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีค่ะ
ค่ะคุณหมอคะแล้วกลไกสำหรับโรคอ้วนเนี่ยนะคะในเด็กกับในผู้ใหญ่นี่เหมือนกันไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็คล้ายๆกันนะคะคือเกิดจากการที่เรากินเกินกว่าที่ร่างกายใช้ไปนะคะก็จะมีพลังงานสะสมซึ่งจะเปลี่ยนไปเป็นไขมันเมื่อสะสมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆก็จะเปลี่ยนเป็นไขมันเรื่อยๆสะสมขึ้นจนกลายเป็นภาวะอ้วนค่ะ
ถึงขนาดที่เรียกว่าเด็กเนี่ยยังไงอะเขาเรียกว่า active ตลอดเวลาก็ยังมีไขมันสะสมได้อีกเหรอคะเพราะว่าเด็กเนี่ยเท่าที่เห็นจะแบบอุ๊ยจะคลานจะเดินจะวิ่งแทบจะไม่หลับไม่นอนตอนกลางวันเลยอะค่ะ
ค่ะก็แสดงว่าจะต้องกินเยอะมากใช่ไหมคะถึงจะอ้วนได้
ค่ะ
<laughs> ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วอย่างตัวชี้วัดความอ้วนในเด็กอะค่ะทางการแพทย์อะค่ะจะนิยมใช้อะไรที่มาแบบชี้วัดว่าเออเด็กคนไหนอ้วนเด็กคนไหนไม่อ้วนอะค่ะ
ค่ะเนื่องจากเด็กจะต่างกับผู้ใหญ่เพราะว่าเด็กเป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตอยู่ตลอดนะคะการจะดูแค่น้ำหนักอย่างเดียวเนี่ยจึงทำไม่ได้ปกติก็จะใช้น้ำหนักเทียบกับอายุและส่วนสูงนะคะถ้าเกิดมีน้ำหนักเกินเปอร์เซ็นไทล์ที่75ของอายุนั้นๆหรือเมื่อเปรียบเทียบน้ำหนักที่น้ำหนักปัจจุบันกับน้ำหนักที่ควรจะเป็นแล้วเกิน 120% ก็จะถือว่าเด็กคนนั้นอ้วนนะคะแต่ว่าปัจจุบันก็มีอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือที่นำมาช่วยวินิจฉัยภาวะอ้วนในเด็กนะคะเช่นการวัดความหนาของไขมันใต้ชั้นผิวหนังการวัด body composition โดยใช้เครื่อง InBody ค่ะ
แต่ต้องอดใจรอสักพักนึงนะคะเดี๋ยวไปชมกันในช่วงหน้าค่ะ